โอ้อันนี้คำถามยาวนิดหนึ่งนะครับนะ พยายามจะย่อให้นะครับพยายามจะย่อให้ ก็คือเรื่องของ หลานนะครับเรื่องของหลานหลานเนี่ย เป็นลูกของน้องสาวนะครับของผู้ถามมา ทีนี้น้องสาวเขาเนี่ยเลิกกับสามีไปประมาณ4 ปีแล้วก็เอาหลาน2 คนมาอยู่ที่บ้านพ่อซึ่งก็คือบ้านที่ คนที่ถามมาเนี่ยเขาอยู่นะครับ นี้คนโต เรียนมัธยมนะคนเล็กเรียนประถมนะครับนะ แล้วก็ คนที่ถามมาเนี่ยดูแลหลานมาตลอดหลานทั้งสองดื้อมากเพราะไม่มีระเบียบ เพราะทั้งพ่อแม่ไม่มีระเบียบทั้งไม่เป็นตัวอย่างที่ดีทั้งคู่นะครับนะ ปัญหาอยู่ที่ว่า ทั้งพ่อแม่ของหลานก็คือน้องสาวและอดีตน้องเขยไม่สนใจลูกตัวเองทิ้งให้เป็นหน้าที่ของดิฉันด้วยความรักและเห็นใจหลานที่พ่อแม่ไม่สนใจดิฉันก็เลยดูแลเป็นอย่างดีทั้งเรื่องเรียนและเรื่องอื่นๆนะครับ แล้วแต่ปัญหาคือเวลาหลานกลับไปบ้านพ่อไม่มีใครดูแลเอาใจใส่เลยการบ้านก็ไม่ทำนะ ตอนที่เรียนที่โรงเรียนยังพอทนเพราะงานยังไม่เยอะ มีแต่ homework ไม่มี classwork นะครับ แต่2 ปีมานี้เนื่องจากโควิดหลานต้องเรียนออนไลน์ ตอนมาอยู่กับดิฉันดิฉันก็เป็นคนดูแลให้หลานทำ classwork และ homework ให้เสร็จในแต่ละวันและคอยดูแลเป็นระยะระยะ ให้หลานตั้งใจเรียนไม่หลับหน้าจอเพราะครูชอบแคปหน้าจอมาให้ดูว่าหลานหลับอีกแล้วนะอะไรๆก็ดูอยู่ในทางที่ควรเป็นแต่พอกลับไปอยู่กับพ่อ ก็ไม่ได้ทำงานที่ควรทำอีกนะครับ หลับหน้าจอเป็นประจำ บางครั้งพาลูกไปพักบ้านต่างจังหวัดก็ไม่ลาครูหรือบอกดิฉัน ไม่ลาบอกไม่คือไม่ลาเรียนกับครูใช่ไหม ทำให้ครูต้องไลน์มาถามดิฉันเป็นประจำว่าทำไมวันนี้หลานไม่มาเข้าชั้นเรียนหรือไม่ส่งการบ้านนะ เพราะฉะนั้นคอยโทรไปถามถึงรู้นะโอเค แล้วก็บอกว่าขอให้เขาเนี่ยคอยดูแลเรื่องนี้ละแต่ดูแลเรื่องการทำการบ้านมาดิฉันจะเป็นคนส่งใน Google Classroom ให้แต่นี่ทำบ้างไม่ทำบ้างส่วนใหญ่จะไม่ทำค่ะ พอวันไหนหลานมาอยู่กับดิฉันดิฉันต้องคอยคุมให้หลานทำให้เสร็จรวบยอดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธซึ่งมันเยอะมากเป็นดินพอกหางหมู กว่าจะทำเสร็จก็ดึกตื่นเช้ามาเรียนก็งัวเงียนั่งหลับหน้าจอวนลูปอยู่แบบนี้จนดิฉันเอือมระอากับหลาน และพ่อแม่คนที่เกี่ยวข้องกับหลานทั้งหมดว่าแค่นี้ทำไมไม่ให้ความร่วมมือในการช่วยกันอบรมหลานให้รู้จักหน้าที่และมีความรับผิดชอบนะ ยิ่งไปกว่านั้นเรียนออนไลน์จะไม่มีการสอบค่ะทั้ง classwork และ homework เป็นคะแนนหมด ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาตัดเกรดนะดิฉันบอกแล้วบอกอีกกับทุกคนแต่ไม่มีใครให้ความร่วมมือเลย เหมือนดิฉันเป็นบ้าอยู่คนเดียว ดิฉันก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรมากมายให้หลานเครียดเพียงแต่ขอให้รู้จักหน้าที่ของตัวเองและมีความรับผิดชอบก็พอ ดิฉันเบื่อและท้อในความไม่รับผิดชอบของหลาน และพ่อแม่ที่ไม่สนใจลูกมากๆจะพยายามปล่อยวางเพราะเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แต่ก็ไม่สามารถทำได้ค่ะ สงสารหลานที่ไม่มีใครสนใจแต่ไม่รู้จะทำยังไงโอเคนะ อะไรนะดิฉันได้อ่านจากเพจเข็นเด็กขึ้นภูเขาหมอสวภาเลี้ยงลูกเชิงบวกและนายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์เป็นประจำแต่ก็ไม่มีเคสไหนเหมือนกับหลานของดิฉันเลย คือไม่ได้รับความร่วมมือในการอบรมเด็กจากพ่อแม่ อีกอย่างพอหลานเห็นพ่อแม่ไม่ว่าอะไรที่ตัวเองไม่รับผิดชอบหลานก็เลยพลอยไม่เชื่อฟังดิฉันซึ่งเป็นแค่ป้า ซึ่งเป็นคงเป็นปกติของเด็กที่ต้องเชื่อพ่อแม่มากกว่าคนอื่นอยู่แล้วนะครับ ฝั่งบ้านของดิฉันเห็นดิฉันอบรมหลาน ก็จะบอกว่าหลานยังเล็กนะสงสารพ่อแม่ที่แยกทางกันจะไปอะไรนักหนาเดี๋ยวโตขึ้นอีกหน่อยหลานคงปรับปรุงตัวดีขึ้นเองนะ เล่ามาซะยาวเพื่อคุณเอสจะได้รู้ที่มาที่ไปแล้วคำถามคือควรจะวางใจยังไงกับเรื่องของหลานดีไม่อยากให้ความรักความปรารถนาดีของดิฉันมาทำให้ดิฉันทุกข์ใจเสียเองและไม่อยากตำหนิพ่อแม่ของหลานให้ครูฟังเวลาที่ครูมาถามว่าทำไมหลานไม่ตั้งใจเรียนนะครับ โอเคนะครับ คือปัญหามันคือว่า ใช่แหละเราเข้าใจถูกอย่างหนึ่งนะครับ คืออันนี้ต้องชื่นชมก่อนนะว่ามีความปรารถนาดีกับหลานนะ อยากจะ ให้หลานมีความรับผิดชอบอยากจะให้หลานมีอะไรเงี้ยนะ แต่ทีนี้ ต้องยอมรับในเงื่อนไขอย่างหนึ่งว่า เงื่อนไขเนี่ยเราเข้าใจอยู่แล้วเท่าที่อ่านมานะเท่าที่เขียนมาเราเขียนละเอียดมากนะแล้วเราเข้าใจหมดแล้วว่าที่มาที่ไปมันคืออะไรอะนะเหตุผลก็คือว่าเวลาเขากลับไปบ้านของพ่อนะ พ่อเขาทำอย่างนั้นน่ะ เด็กเขาก็เห็นตัวอย่างนะครับเขาก็รู้สึกว่าที่พ่อไม่เห็นว่าอะไรเลยทำไมป้าต้องมาบังคับด้วยใช่ไหมอ่ะอย่างเงี้ย ในเมื่อมันเป็นอย่างนั้นนะมันเลยมีทางเลือกอยู่ไม่เยอะนะครับจริงๆจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเด็ก เชื่อฟังพ่อแม่มากกว่าหรอกไม่ใช่ เด็กเชื่อฟังคนตามใจมากกว่านะครับ คือใครเนี่ยเอาใจเด็กนะโอ้เด็ก ตามใจมากกว่าคือเหมือนกับรับฟังเขาเข้าใจเขาเห็นอกเห็นใจเขาอะไรพวกนี้เด็กจะฟังคนนั้นมากกว่านะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของเด็กเราลองนึกดูตอนเราเด็กๆก็ได้นะมันไม่ใช่ว่าสมมติว่าพ่อแม่ดุนะแต่ว่าไปเจอแบบอากงอาม่าเอาใจลากหลานเราก็จะเชื่ออากงอาม่ามากกว่าเข้าใจไหมครับแต่เราจะกลัวพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่เราจะกลัว แต่ถ้าถามว่าเชื่อคนอื่นนะเชื่อได้นะครับพอโตเป็นวัยรุ่นเนี่ยเด็กจะเชื่อเพื่อนมากกว่าพ่อแม่นะเพราะว่าอะไรครับเพราะพ่อแม่เนี่ยชอบสั่งชอบสอนชอบบังคับนะแต่เพื่อนอ่ะเพื่อนไม่ได้สั่งไม่ได้สอนเพื่อนแค่ชวน เพื่อนรับฟัง มีอะไรเพื่อนก็ฟังแล้วเพื่อนก็เข้าข้างตลอดนะเพื่อนไม่ตัดสินเพื่อนเข้าข้างนะเพื่อนค่อนข้างจะออกไปในทางนั้นวัยรุ่นก็เลยเป็นวัยที่จะเชื่อเพื่อนมากกว่าเชื่อพ่อแม่นะครับเนี่ยนี้เราต้องเข้าใจจิตวิทยาตรงนี้ผมมีคำแนะนำอย่างนี้นะครับว่า ผมว่าเราอาจจะต้องปรับวิธีใหม่นะ เราจะต้องปรับวิธีใหม่ในการรับมือกับหลานนะครับคือมันไม่สามารถใช้วิธีสั่งบังคับขู่เข็นได้นะครับ สิ่งที่เราจะทำได้คือ ต้องต่อรองเจรจาต่อรองคือรับฟังหลานบ้างนะรับฟังหลานบ้างว่า คือคุยให้หลานฟังอ่ะเนี้ย ครูไลน์มาถามป้าอย่างนี้นะป้าก็ไม่อยากบังคับเราหรอกนะแล้วเราคิดว่าจะให้ป้าทำยังไง อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ฟังหลานนะหลานมี suggestion อะไรนะคือเพื่อจะให้บอกเพื่อจะให้หลานเนี่ยเขาเป็นคนพูดเองว่าสิ่งที่เขาควรจะทำมันคืออะไรนะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราบอกนะ ถ้าเป็นสิ่งที่เราบอกเนี่ยเขาเลือกที่เขาจะทำหรือไม่ทำก็ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ไอเดียเขานี่มันไม่ใช่ความคิดเขาแต่ถ้าเราถามเขาอันเนี้ยครูเขาไลน์มาครูเขาต้องการให้เราทำตรงนี้เพราะมันมีคะแนนตรงนี้อยู่อะไรเงี้ย อาจจะคุยกับหลานตั้งแต่ว่าเราคิดว่าการเรียนมันสำคัญไหม นะแล้วมันคิดว่าการเรียนมันมีประโยชน์ยังไงนะ มันจะช่วยอะไรเราบ้างหรืออะไรเงี้ย ถามในลักษณะเพื่อตั้งคำถามให้เขาลองคิดดูนะฮะ อันนี้มันเป็นหลักการแบบ coaching นะมันเป็นหลักการ coaching จะไม่บอก จะไม่ชี้บอกว่าคุณไปทำอย่างนี้สิไปทำอย่างนั้นสิทำอย่างนู้นนะ1 2 3 4 5อะไรเงี้ยไม่ coaching จะตั้งคำถามเพื่อให้คนเนี่ยเขาคิดเองได้ว่า เขาทำอะไรอยู่ ปัญหามันอยู่ตรงไหน ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้นะเขารู้ว่าเป็นปัญหาแล้วทำไมเขายังทำ อะไรเงี้ยเขาคิดว่าถ้าเขาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะแล้วถ้าเขาคิดว่า เขาอยากให้มันดีกว่านั้นเขาต้องทำอะไรบ้างเขามีตัวเลือกอะไรบ้างมันเป็นช้อยส์อะไรบ้างอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมพอถามไปนะแล้วเขาจะเป็นคนพูดตอบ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 มาเองพอเขาตอบมาเองปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับเขาคิดได้เองอ่ะพอเขาคิดได้เองอ่ะเราก็ชมเขาเก่งมากเลย ที่คิดเรื่องนี้ได้โอ้โหนะป้า ชื่นชมมากเลยนั่นเรามาช่วยกันทำดีไหมอะไรเงี้ยคือ empower เขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาอ่ะ เก่งที่เขาคิดได้เองเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นไอเดียเป็นความคิดของเขาเองเนี่ยเขาจะมีแรง แรงที่เขาจะอยากลงมือทำเองมากกว่านะครับแต่นี้ในส่วนของพ่อนะครับผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะต้องยังไงแต่ว่า ถ้ามันมีปัญหามากนะก็บอกพ่อว่าไม่ต้องเอากลับไปนะให้หลานอยู่ตรงนี้แหละนะ พ่ออยากมาหาก็มาหาที่บ้านนะแล้วให้หลานแบบว่าอยู่ที่บ้านนี้เป็นหรือไม่ก็คือไปเฉพาะวันหยุดที่มันไม่ต้องมีเรียนนะมันจะไม่มีผลอะไรเข้าใจไหมครับนะมันจะไม่ทำให้ รูทีนกิจวัตรของเด็กมันเสียไปนะสิ่งที่เราต้องสร้างนะมันคือกิจวัตรหรือว่านิสัยนะครับนะดังนั้นถ้าแบบเด็กเขาวิ่งไปสองบ้านมันจะมีปัญหาอย่างเงี้ยนะมันจะมีปัญหาดังนั้นถ้าดีที่สุดเนี่ยอยู่บ้านเดียวนะครับถ้าจำเป็นต้องให้เขาเจอพ่อบ้างอะไรเงี้ยก็ให้พ่อมารับเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้ววันอาทิตย์เย็นต้องมาส่งนะมารับศุกร์ตอนค่ำหรืออะไรเงี้ยนะแล้วเสาร์อาทิตย์ไปอยู่บ้านพ่อสมมติอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเขาจะไปสปอยอะไรกันเรื่องของเขา มันเป็นเรื่องวันหยุดมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องการเรียนนะอันนี้คือทางที่พอจะช่วยได้นะครับเกินกว่านี้มากกว่านี้ผมแนะนำให้ไปถาม เพจอะไรเนี่ยนะที่คุณบอกว่าอะไรเนี่ย หมอเสาวภาเลี้ยงลูกเชิงบวกเด็กเข็นเด็กขึ้นภูเขาเนี่ยเขียนไปถามเขาเลยนะผมอาจจะไม่ได้เอ็กซ์เพรสมากในเรื่องเด็กนะอันนี้ต้องตอบเท่าที่ผมตอบได้เห็นไหมบอกแล้วตอบตามจริงนะ โอเค